การพลาด 3 คะแนนของอาร์เซนอลแน่นอนมันคือเรื่องที่น่าผิดหวังมากๆกับการคุยกันหลังเกมครับเกมที่อาร์เซนอลทำได้เพียงแค่เสมอกับฟูแล่มไป2-2 นะครับอย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับเรื่องราวของการวิเคราะห์เจาะลึกมุมของฟุตบอลติดตามได้ทางช่องนี้นะครับมาพูดถึงกันเลยครับเกมที่อาร์เซนอลทำได้เพียงแค่1คะแนนนะครับก็ เป็นเกมที่พลิกไปพลิกมาความผิดพลาดเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงนาทีแรกของการแข่งขันโอกาสกลับมามี3คะแนนแล้วแต่ก็สุดท้ายมีแค่คะแนนเดียวนะครับมาว่าถึงการจัดตัวก่อนนะครับการจัดตัวก็ต้องใช้คำว่า พลิกโผอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับจากที่คาดการณ์กันว่าอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกน่าจะได้ออกสตาร์ทสักทีนะครับแต่ก็สุดท้าย อาร์เตต้าก็ไม่ได้เปลี่ยนวิธีการที่เขาต้องการมากมายนักก็คือเราเห็นเลยนะครับว่าเขาต้องการที่จะให้ผู้เล่นที่ในจังหวะขึ้นเกมเนี่ยมีเซนเตอร์3คนนะครับก็เลยเลือกที่จะให้คิวิออ มาเล่นแบ็กซ้ายก่อนนะครับเพื่อที่จะในตำแหน่งการขึ้นเกมในการครองบอลนั้นนายคิวิออจะได้ปรับมาเล่นเซนเตอร์ร่วมกับซาลิบาแล้วก็เบนไวท์ที่เล่นเซนเตอร์ได้นะครับส่วนโทมัสปาเตก็เป็นแบ็คขวาที่ invert เข้าไปในการเล่นเป็นกองกลางเมื่อทีมจะเป็นฝ่ายรุกขณะที่ กลางก็เดแคนไรส์เล่นร่วมกันกับไคฮาแวตเหมือนเดิมนะครับข้างหน้ามาร์ตินโอเดกาดลงเหมือนเดิมบุคโยซาก้าลงเหมือนเดิมกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ลงเหมือนเดิมแล้วก็ที่เปลี่ยนก็คือเลนโดทรอสซานะครับได้ออกสตาร์ทแทนที่ของเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับอย่างที่เรียนไปนะครับเกมเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยโอ้โหแค่ประมาณสัก57วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ความผิดพลาดในการจ่ายบอลของบุคโยซาก้านะครับทำให้อันเดรียสเปเรราหลุดเข้ามาแล้วก็มีโอกาสได้ยิงให้กับฟูแล่มออกนำตรงนี้เนี่ย จะว่าไปก็โอเคแหละบูโยซาก้านะผิดพลาดแน่ๆนะครับแล้วก็ในจังหวะของแรมสเตลเองก็ดูจะร้อนรนไปหน่อยในการรีบวิ่งกลับมาหน้าปากประตูตัวเองแล้วก็มีการตัดสินใจพลาดเล็กน้อยในตอนแรกว่าจะออกไปเล่นบอลก่อนหรือจะถอยกลับมาทำให้มันเสียเวลาในเสี้ยววินาทีตอนแรกนะครับพอตัดสินใจพลาดปุ๊บจะถอยกลับมามันก็ยืนเซตตำแหน่งตัวเองไม่ได้ก็เลยกลายเป็นว่าโดนอันเดรสเปเรรายิงเข้าไปง่ายๆนะครับก็ถือว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นตั้งแต่นาทีแรกเนี่ยอาร์เซนอลกลายเป็นทีมที่เสีย 3 ครั้งจาก 9 เกมหลังสุดนะครับกับการเสียประตูในนาทีแรกของการแข่งขันนะครับนั่นคือตั้งแต่การโดนทีมอย่างบอร์นมัธโดนทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ล่าสุดเป็นฟูแล่มนะครับก็ถือว่าเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับที่ใน1รอบปีปฏิทินเนี่ยโดนขึ้นนำก่อนในนาทีแรกถึง3เกมเลยทีเดียวนะครับก็ นั่นคือจุดที่มันทำให้ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะเริ่มต้นได้ยากนะครับเพราะเกมนี้โดนนำไปเร็วแล้วก็ดู เห็นได้ชัดเลยแหละว่าพอครึ่งแรกอย่าเรียกว่าครึ่งแรกเลยพอโดนนำตั้งแต่นาทีแรกแล้วเนี่ยเกมของอาร์เซนอลการจ่ายบอลในครึ่งเวลาแรกมีจังหวะออกบอลกันพลาดง่ายๆแล้วก็ดูไม่เป็นเกมเลยนะครับถือว่าเป็นเกมครึ่งเวลาแรกที่อาร์เซนอลเล่นได้ไม่ดีเอาซะเลยส่วนหนึ่งก็ไม่แน่ใจแหละผมว่าการที่เอาทอสซาไปเล่นเป็นกองหน้าซึ่งวิธีการมันก็แตกต่างจาก เอ็นเคเทีย เนี่ยมันก็ทำให้ตัวที่จะไปค้ำอยู่ข้างหน้าไม่มีนะครับทอสซาเองก็จะเอาตัวเองขยับออกไปสลับกับมาร์ติเนลลี่บ้างก็ดูทำให้เกมครึ่งเวลาแรกอย่างที่เรียนว่ามันดูจับต้นชนปลายไม่ได้เอาซะหมดนะครับ ก็ทำให้ครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนเวนเกอร์ขอไปไม่ใช่อาร์เซนเวนเกอร์สิก็ครึ่งหลังทำให้มิเกลอาร์เตต้าต้องเปลี่ยนเร็วนะครับ ครึ่งหลังก็ให้เอเดนเคเทียครับลงมาเป็นสำรองแทนที่ของเลโอโดทอสซาก็ ผมว่ามันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวแล้วมันทำให้อาร์เซนอลดีขึ้นนะครับการได้ไปเรียกสติการได้ไปให้อาร์เตต้า ปรับอะไรบางอย่างในช่วงพักครึ่งผู้เล่นกลับมามีสมาธิเหมือนเดิมในช่วงต้นครึ่งหลังทำให้เกมครึ่งหลังมันเป็นเกมที่อาร์เซนอลทำได้ดีขึ้นเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเกมก็ยังหาประตูตีเสมอไม่ได้จนมีจุดเปลี่ยนการเปลี่ยนตัว2คนนะครับในช่วงนาที56 ก็ถอดเอาซิเชนโก้ขอไปส่งปาเตลงมาแทนถอดเอาปาเต้ผมเป็นอะไรถอดเอาปาเตแล้วก็ส่งซินเชนโก้ลงมานะครับปรับตำแหน่งการยืนของเกมรับให้เบนไวท์ไปเล่นแบ็คขวาซินเชนโก้เล่นแบ็คซ้ายและ invert เข้ามาในจังหวะที่ได้ครองบอลเป็นกองกลางนะครับแล้วคู่เซนเตอร์ก็ถอยเอาคิวิออจากแบ็คซ้ายเนี่ยมาเล่นเซนเตอร์ร่วมกับวิลเลียมซาลิบาก็มันก็ทำให้เห็นตรงนี้หนึ่งอย่างเลยก็คือว่า แม้ว่าปาเตเมื่อวานเล่นดีนะครับแต่ผมว่าการปรับแบบนี้ของอาร์เตต้าที่ผมถามมาตลอดที่ผม ตั้งข้อสงสัยมาตลอดว่าถ้าซิเชนโก้กับปาเตจะลงเล่นพร้อมกันเนี่ยเราจะได้เห็นแบ็คที่ invert เข้ามาในจังหวะได้ครองบอลคู่เลยหรือเปล่าแต่ดูแบบนี้แล้วก็คงจะเป็นทางเลือกหลังๆนะครับดูแล้วอาร์เตต้าชอบที่จะมีคนที่ invert เข้ามาคนเดียวมากกว่าซึ่งก็ โอเคแหละจะเป็นซินเชนโก้จะเป็นปาเตก็แล้วแต่ว่าพอทีมอยากได้ความสดก็ลองสลับเอาซินเชนโก้มาเล่นแล้วการเติมเกมของเบนไวท์พอเบนไวท์ไปเล่นทางขวาเมื่อต้องเล่นเกมรุกเนี่ยเบนไวท์มีความเร็วอยู่แล้วนะครับก็จะขึ้นไปเติมช่วยพวกบุคโยซาก้าได้บ่อยที่เราเห็นเนาะที่เราเห็นในเกมนี้ส่วนอีกคนหนึ่งที่เปลี่ยนโอ้นี่ก็น่าสนใจเพราะไคฮาแวร์ตโดนตำหนิเยอะนะครับโดยเพราะมันมีจังหวะหนึ่งที่ เขาไม่ยอมพลิกบอลไปข้างหน้าทั้งที่ว่างไปแปะบอลคือหลังให้เดแคนไรท์แล้วก็เหมือนจะโดนแย่งด้วยจังหวะนั้นถูกไหมโอ้หลังเกมเนี่ยอาร์เตต้าเองก็พูดถึงจังหวะนี้เหมือนกันว่าฮาแวร์ตเองเนี่ยต้องพยายามเอาบอลไปเล่นข้างหน้านะครับยิ่งสถานการณ์ที่ทีมต้องการประตูตีเสมอด้วยนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ฮาแวร์ตโดนเปลี่ยนออกแต่ว่าพูดถึงภาพรวมเนี่ย อาร์เตต้าเองก็บอกว่าเขาก็ยังมีความเชื่อมั่นในตัวของไคฮาแวร์ตนะฮะว่าจะเป็นคนที่ทำประตูให้กับทีมได้เยอะแต่เพียงแต่ว่าในเกมนี้ผมว่าส่วนหนึ่งก็คือฮาแวร์ตเองอาจจะถ้าเทียบกับสถานการณ์ของทีมที่ต้องเน้นเกมรุกแบบสุดๆอะเทียบกับคนที่ลงมาแทนอย่างวิเอร่าแล้วเนี่ยวิเอร่าดูเป็นคนที่มีธรรมชาติในการเล่นเกมรุกในการสร้างสรรค์โอกาสได้ดีกว่าฮาแวร์ตนะครับดังนั้นพอเปลี่ยน เอาวิเอร่าลงมาแทนฮาแวร์ตแล้วก็เอาปาเตออกไปซินเชนโกลงมาแทนเกมมันก็เลยดูมีสีสันขึ้นนะครับโดยเฉพาะโอเคเมื่อเราได้เห็นเอ็นเคเทียไปยืนค้ำข้างหน้าอยู่แล้วเอ็นเคเทียถอยมาเล่นร่วมมีทั้งโอเดการ์ดมีทั้งมาติเนลลี่มีทั้งวิเอร่าอีกซินเชนโก้ก็ดูลงมาคือซินเชนโก้เป็นคนที่ สิ่งที่ผมว่าเขาทำได้ดีนอกจากฝีเท้าคือเรื่องของหัวจิตหัวใจนะครับเขาสามารถทั้งปลุกใจเพื่อนร่วมทีมปลุกใจกองเชียร์เราเห็นบางจังหวะที่มัน เรียกว่าทำให้กองเชียร์ที่เอมิเรตคึกคักขึ้นมาได้เนี่ยซินเชนโก้ก็จะพยายามไปเรียกเสียงจากแฟนๆขึ้นมามันก็ทำให้ผู้เล่นดูคึกคักขึ้นนะครับก็ถือว่าพอเปลี่ยนตัวแล้วอาร์เซนอลก็ได้2ประตูผมถือว่าเป็น2ประตูที่ดีเลยทีเดียวนะครับทั้งจังหวะจุดโทษที่ วิเอร่าไปเรียกจุดโทษได้พอได้ประตูตีเสมอก็ยิ่งคึกแล้วก็เป็นวิเอร่าอีกนั่นแหละที่เปิดให้เอ็นเคเทียยิงลูก 2-1 ผมว่าพอนำ 2-1 ทุกอย่างมันเหมือนอยู่ในเกมอาร์เซนอลนะผมว่าถึงตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็คงมั่นใจแหละว่า เอ๊ะมันกลับมานำได้แล้วอ่ะอย่างปีที่แล้วที่เจอฟูแล่มก็แซงกลับมาแบบท้ายๆได้กลับมาชนะได้แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะเข้าอีรอบเดิมแต่ว่า สุดท้ายสิ่งที่อาร์เซนอลพลาดก็เป็นการเสียประตูทั้งที่ทางฝั่งของฟูแล่มน่ะเหลือ10คนไปแล้วด้วยนะครับดูเหมือนว่า มันเกมมันจะอยู่ในการครอบครองของอาร์เซนอลไปหมดแล้วอ่ะยิ่งอาร์เตต้ามั่นใจด้วยแหละผมว่าตอนที่ถอดเอาโอเดการ์ดออกแล้วก็ส่งจอร์จินโญ่มาในช่วงนาที 84เนี่ยผมว่าอาร์เตต้าเองก็กะ เซฟแหละกับผลการแข่งขันน่ะตัวมากกว่ากับ control เกม แล้วมาโดนจากจังหวะเตะมุมนี่มันก็เป็นอะไรที่แม่ผมจริงอาร์เซนอลได้เตะมุมเยอะนะครับในเกมที่เจอฟูแล่มแต่เพียงแต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูได้แต่มาเสีย โดนเตะมุมแล้วกลายเป็นฟูแล่มทำประตูได้จากลูกเตะมุม ไอ้ปกติลูกเตะมุมถ้าโยนหม่งเนี่ยมันยังพอเข้าใจได้อะแต่เนี่ยโยนแล้วโดนยิงเข้าด้วยเท้าเนี่ยโอ้โหผมว่าเป็นอะไรที่แบบ เกมรับอาร์เซนอลเองก็ต้องคือลูกนั้นเนี่ยเหมือนถอยกันลงไปเยอะไปหน่อยนะครับคือยัง ต้องใช้คำว่ายังตั้งสติกับการรับมือลูกเตะมุมณช่วงนั้นไม่ได้ก็เลยถอยกันลงไปลึกไปหน่อยไปคุมโซนกันเยอะแล้วก็มีปล่อยให้ ปาลินญาได้ยิงแล้วก็ยิงคือมันก็ถามว่าโดนไม่ดีโดนไม่ได้เต็มที่อ่ะไม่ได้จังๆแต่ว่าเหลี่ยมมันดีมันกลายเป็นประตูอ่ะก็ถือว่า แม่จะบอกว่าโชคร้ายด้วยก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ว่ามันก็เป็นการคุมการวางแผนเกมรับที่หละหลวมไปหน่อยนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องพยายามแก้ไขสำหรับอาร์เซนอลกลายเป็นว่าตอนนี้ถ้า พูดถึงอาร์เซนอลกับการเสียประตูเนี่ยมองอีกมุมหนึ่งก็น่าห่วงนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเก็บคลีนชีทได้ในบ้านของตัวเองเนี่ยแค่ 4 นัดนะครับจาก 21 เกมในบ้านความจริงเกมในบ้านมันควรจะเป็นเกมที่อาร์เซนอลเสียประตูยากแต่กลายเป็นว่าไม่รักษาคลีนชีทได้น้อยมากนะครับก็คือเรื่องที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนอะแล้วก็โอเคแหละมองจุด แม้ว่าจะมองว่ามันเป็นการพลาดที่ ฤดูกาลเพิ่งเริ่มแต่ผมก็มองว่าทุกแต้มมันสำคัญนะครับอาร์เซนอลรู้อยู่แล้วว่าปีที่แล้วเนี่ยโอ้คุณนำไปอยู่ดีๆคุณยังโดนแมนเชสเตอร์แซงในช่วงท้ายได้เลยดังนั้น ถ้าเกิดจะเอาแชมป์อ่ะมันก็ต้องเน้นแบบทุกเกมแบบพลาดไม่ได้อีกแล้วนะต้องใช้คำนี้เลยก็ต้องมองเป็นเกมเป็นเกมไปแต่ว่ามันก็มีข้อเสียหลายอย่างเนาะเกมนี้เนาะทั้งสมาธิ อ่ะถ้าผมมองตรงๆก็คือ1เลยเสียประตูแรกจากความผิดพลาดเร็วโอเคตรงนี้เข้าใจได้แต่พอเสียประตูแรกเร็วครึ่งเวลาแรกมันดูทุกอย่างมันสเปะสปะไปหมดมันตั้งเกมไม่ได้นะครับพอครึ่งหลังโอเคมีช่วงเวลาที่ดีกลับมาได้แล้วเนี่ยแต่ก็ดันมาพลาดกับการเสียลูกตั้งเตะอีกนี่ดีนะไอ้จังหวะสวนกลับสุดท้ายของอาดามาตราโอเล่ หลุดไปยิงติดหน้ารอดแรมสเดลไม่งั้นเนี่ยโอ้โหถ้าแพ้นี่มันจะยิ่งชีช้ำกว่าเดิมเลยนะครับ อย่างน้อยในการพ่ายแพ้เราก็ได้เห็นหลายๆมุมนะครับอย่างที่ผมบอกไปเราทราบแน่แล้วว่าอาร์เตต้าเองไม่อยากจะใช้ invert fullback 2 คนเล่นพร้อมกันการได้เห็นนะผู้เล่นอย่างซินเชนโกมี เขาเรียกว่า Impact กับเกมไม่น้อยในการลงเล่น หายไปร่วมๆกี่เดือนละ4 เดือนกว่านะครับที่อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ก็ถือว่าเราก็เห็นเขาเล่นได้ในมาตรฐานที่ดีของเขารวมไปถึงการกลับมาของกาเบรียลเชซุสแม้ว่าจะโอกาสลงเล่นไม่เยอะเพราะเชซุสลงมาก็ช่วงทดเวลาแล้วถูกไหมแต่เพียงแต่ว่ามันก็ต้องให้เวลาครับแม้ว่าเขาจะเพิ่งเจ็บไปแค่ช่วงก่อนซีซั่นจะเริ่มต้นขึ้นแต่ว่าคือผู้เล่นที่มันเจ็บในช่วงของการ pre-season อ่ะบางทีร่างกายมันก็กำลังบิวอัพเข้าสู่ความแข็งแกร่งที่มันเต็มรูปแบบแต่มันเจ็บไปก่อนมันก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ดูเชซุสก็ยังไม่เหมือนเดิมนะครับยังผมว่า ไม่แปลกเลยแหละที่ทำไมอาร์เตต้ารอจนถึงแบบวินาทีสุดท้ายจริงๆอ่ะในช่วงทดเวลาจริงๆเลยเสี่ยงเอากาเบรียลเชซุสลงเล่นเพราะว่าพอเราเห็นเรารู้เลยว่าเฮ้ยเขายังไม่ได้เป็นเชซุสที่ปราดเปรียวแบบที่ เคยเห็นนะครับดังนั้นก็ แต่ก็ยังมองในแง่ดีว่าถ้าตัวของเชซุสเองกลับมาได้ก็เชื่อว่าก็ต้องให้เวลาเขาอีกสักสัปดาห์2สัปดาห์ผมว่าก็น่าจะกลับมาเป็นเชซุสที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงเป็น3แต้มที่หลุดลอยไปแบบน่าเสียดายนะครับเพราะว่าฟูแล่มเองก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีเท่าไหร่นักแถมเขาเหลือ10คนด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นแล้วก็เอาความผิดพลาดนี้มาปรับปรุงมารอดูว่าจะ แก้ไขยังไงกับทีมที่อาร์เตต้าเห็นในเกมที่โดนฟูแล่มไล่ตามตีเสมอได้นะครับก็ประมาณนี้ครับเกมนี้ กับอาร์เซนอลที่เสมอกับฟูแล่มไป 2-2 ลุ้นกันต่อเกมนัดต่อไปไม่ง่ายเลยครับแม้ว่าฟอร์มโดยรวมของอาร์เซนอลจะดูดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ก็โดนคล้ายๆกันแมนยูโดนนำ2ลูกยังกลับมาแซงชนะได้แต่ว่าฟอร์มโดยรวมแฟนแมนยูเขาก็ยี้ทีมตัวเองเหมือนกัน อาร์เซนอลดูฟอร์มดีกว่าแต่ผมก็ยังมองว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกการที่ทีมใหญ่เจอกันนะครับอาร์เซนอลกับแมนยูก็ลุ้นกันต่อในเกมนัดหน้าในสัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับช่วงท้ายก็ขอบคุณกันด้วยกับ Be Quiet นะครับใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าคอมพิวเตอร์ Be Quiet ก็มีทั้งซิงค์น้ำมีทั้ง ซิงค์ลมนะครับนี่เป็นจุดเด่นของ Be Quiet เลยนะครับซิงค์ลมนี่โอ้โหทั้งเงียบแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับนอกจากนั้นก็ยังมี power supply มีเคส ก็ลองหาติดตามมาได้เร็วๆนี้รับรองว่ากลับมากระหึ่มแน่นอนกับ Be Quiet ในเมืองไทยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ